สุ่ม skin แวนดีกว่างบ 2,300 คูปองกิดงาย7กล่องแอดวีกี่กล่องเรามาดูกัน เฮ้ยกูโดนไป1,000 คูปองแล้วนะผมเหลืออีก 700นะครับผมไม่ไหวละผมต้องหาดวงดูรูปใจร้าวก่อนหนึ่งทีแล้ว
真の宝とはいえ。
ผมจะนับชาไข่มุก1 2 3 4 5 6 6 เม็ดฮะ
もっともらし。
ไอ้เจ้ากูต้องขอใครวะเนี่ย กูหมดตัว ใช้นิ้วตีนโอเคผมไม่ใช้นิ้วตีนกด
อาจารย์ตัวเอง
นิ้วตีน เลือกกี่กล่องขอจิ้มกล่องก่อนเฮ้ยนิ้วตีนมึงไม่มีลายนิ้วมือเหรอวะนิ้วตีน ใช้ลิ้นกด
でもさ、金で買えるようなものなら真の宝とは
เอาลิ้นพ่อมึงดิเมื่อกี้กูเพิ่งใช้ตีนกดไอ้เหี้ยหลอกให้กูเอาลิ้นไปแตะไอ้สัส
仲間をゲットしてこそプロのハンターんじゃねえの。
ยี่คนดูแม่งเหลี่ยมลุงตู่อยู่มา8 ปีพลังแห่งลุงตู่
ประยุทธ์จันทร์โอชา
พลังแห่งลุงตู่พลังแห่งลุงตู่ลุงตู่ เอายังไงเอาดิหายตัวดิ ไปไหนจ้าไปไหนจ้าไปไหนจ้าโอ้จึ๊ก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 กูก็โกงเหมือนเดิมไอ้เหี้ยโคตรโกงไอ้สัตว์
Quad kill!
โคตรโกงโคตรกี้กูขออย่ากูขอเราเริ่มจาก7กล่องแบบกิดง่ายก่อนแล้วกัน ผมว่าผมก็ต้องได้เลยล่ะไป กิดง่าย7กล่องแล้วได้แอดวี7กล่องไม่ได้ทุยกูรู้อยู่แล้วกี่กล่องดีครับคอมเมนต์มาหน่อย10กล่องผ่านไป กิดไงมันเตรียมมา GM หรือเปล่ารู้สึกกิดไงนี่จะสุ่มเอ้ยได้แล้วโอ้โหเห็นเงียบนานนึกว่าจะได้18แล้วกันเลขสวย16กล่องครับได้แล้วแหละ ควรส้นตีนนี่ผายเลย11กล่อง ยังไม่ได้ครับอู้เกินปุยทำไมผมสุ่มอะไรผมต้องเกลือตลอดเลยวะ ไอ้เหี้ยสุ่มอะไรก็ขาดทุนน่ะ skin แม่ง699กูโดนไป 800 แล้วอะฝากคนละไลค์ให้ด้วยนะครับคนจิ้มไลค์ให้ที่คลิปด้วยนะครับกูสุ่มอะไรให้ดูกูขาดทุนตลอดเลยเชี่ย
今二人が怒っ
ได้แล้วแหละ20กล่องมันต้องได้แล้ว เฮ้ยไอดีกูบักปะเนี่ยเฮ้ยกูโดนไป1,000คูปองแล้วนะ เฮีย มึงบ้าแล้ว GM โอ้โหกูสุ่มอะไรกูจะเกลือกูไม่ไหวแล้วนะเต้ยบอก4กูกด5แล้วกัน และก็ยังไม่ได้ ส้นตีนกูไหมไอ้สัตว์ skin 699มึงเปิดออกยากกันวะกูโดนไป1,300แล้วครับทุกคน skin 699อ่ะ เฮีย กูอย่าร้อง ขอกำลังใจด้วยการกดหัวใจให้คลิปผมด้วยนะครับกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับทุกคน แชร์ได้1แชร์ช่วยผมหน่อยนะครับ1กล่องครับจากน้องวิน น้องมินวินตันไม่ได้ครับผม ฮ่าฮ่าพ่อของดิปอนบ้าเหรอ 5,555 กล่องอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้น่าจะขำไม่เฉยแต่ในเมื่อคุณปอนสุทธิรัตน์ขำมาขนาดนี้เราก็เลยจัดไป5กล่องครับคุณปอนคุณปอนปอนพ่องกิตติศักดิ์กิตติสุยทุยกิตติถวกทุยกิตสิทอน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 กิตสิทุยเหี้ย
さあ、
กูหมดตูดเลยสัตว์ผมเหลืออีก 700นะครับทวัดชัยทวัดชัยทวัดทุยคุโรคุโร56ของค่ะแอดอย่าเอาขนาดพี่มาสุ่มงี้ดิไม่เอาเอิร์ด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 
金で買えるような真の宝とはいえ。
ไป ผมไม่ไหวละผมต้องหาดวงดูรูปใจร้าวก่อนหนึ่งทีขอกำลังใจหน่อยสิเธอ ทำไม รูปนี้อุบาทจังอุ้ย น่ารักจุงเปิดใจร้าวดูเป็นกำลังใจก่อนเปิดนะ โอ้ เยี่ยโอ้ยท่านี้ปากกว้างเชียว ท่าอ้อนโอเคหลังจากเราดูใจร้าวมาแล้วนะครับเราก็จะไปในเอ้ยในอะไรเราก็จะมาสุ่มอีกรอบครับผมจะสุ่มเป็นเลข4เพราะผมอยาก4ใจร้าว4 4 4 4 4 4 4โอ้ยโอ้รูปนี้นี่มันใช่เลย <laughs> รูปนี้นะครับเราจะสุ่มจากแก้วใจร้าวครับมีทั้งหมด4แก้วนะครับแล้วใจร้าว ชูเลข1นะฮะเลข1บวกกับแก้ว4แก้วเป็น5โอเคเราจะสุ่ม5กล่องครับ5กล่อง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  โอ้โห1ไงแล้วบอกว่า1โอเคแล้วพี่เดาผิด1กล่อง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  ไอ้สุ่มพ่อมึงดิผมจะนับชาไข่มุก1 2 3 4 5 6 6 เม็ดฮะ
もっともらし
ไอ้จ้าอันนี้1 2 3 4 5 5 เม็ด ไอ้1 2 3 4 5 6 7 8 9ปั๊บ อุดวนส้นตีนและไอ้เหี้ยกระโดดขาคู่กันลีน่า นี่ได้ไหมฮะไอ้สัตว์กูหมด 2,000 คูปองไอ้เหี้ย มึงมีเปอร์เซ็นต์ออกไหมเนี่ย ฮะ skin 699 คูปองกูล่อไปจะ 2,000 แล้วเนี่ย
は
เหลือ
親父がハンターなんだ。
328 สุดท้าย
が見せられた仕事がどんなものか知りたくて、
แก้วสุดท้ายแก้วนี้เยอะด้วย 1 2 3 4 5 6 7 8 9
どうしても知りたくて、クジラ島から出てきた。
10ไป โอ้โห แม่มาเราจะใช้หน้านี้ครับหน้าแบบชั่วร้าย หน้าชั่วร้ายกดสุ่มอีกหนึ่งกล่อง อ๋อนับฟันใจร้าวโอเคได้โอ้โหเฮี้ยมากเลยนะฟัน1 2 3 4 5 6 7เอาฟันบนก่อนแล้วกัน7 7 7เล่ม โอ้ย ไอ้เหี้ย ผมว่าเรามานับรูใจร้าวกันดีกว่าครับมา1 2 3 4 4รูแล้ว ต้องมีสักรูแหละครับที่เราสอดเข้าไปได้ หมายถึงสอดหัวใจของเราเข้าไปสอดส้นตีนกูนี่แหละไอ้สัตว์ <laughs> ผมรู้แล้วกินงาย7กล่อง
この怒りやがて風化してしまわないかという。
งั้นผมขออนุญาตใช้น้องกิจงายแล้วกันนะครับกิจงายมันเปิด7กล่องด้วยค่าแห่ง Chicken V ค่าผู้เล่น ROV ไม่ปานใดไม่สามารถเทียบเท่าท่านได้ท่านกิจงายท่านจงโดนบันดาล skin วอลไฮให้แก่ข้าขอพลังแห่งสายฟ้าแห่งฮาคิกิจงาย ชาบู7คูปองครับกิจงายทำมา7เราต้องไป7เหมือนกันฮะ ปั๊บเราได้มา7คูปองครับ ซึ่งผมจะไม่เปิดตรงนี้นะครับผมเห็นไอ้พวกเปิดได้มันทำไงรู้ป่ะ มันเข้าไปเปิดในคลังเปิดแบบอนาถา7กล่องจากกิจงายจะทำให้เราได้คูปองวอลไฮไหมกิจงายประทานมาตั้งแต่กล่องแรก หมับเขาให้1กล่องผ่านไปฮะ2กล่องผ่านไปฮะอย่างน้อยก็กดไลค์เป็นกำลังใจแชร์ได้1แชร์จะดีมากๆเลยนะครับ3กล่องผ่านไปครับคืออย่าว่าผมลีลาเลยผมแม่งผม 2,000 กว่าคูปองแล้วอะใจเสียหมดแล้วเพื่อน4กล่องจากกิจงายจะยังได้ไหม มึงโหลดช้าทำกูนึกว่ากูได้เฮียกูว่ามีปัญหาละเกมน่ะ มันยิดวะไอสัตว์มันยิดวะ2กล่องแล้วนะถ้าไม่ใจร้อนไม่รีบผมว่าเปิดทีละกล่องก็ได้เว้ย กูเหลือกล่องเดียวแล้วนะกิจกล่องสุดท้ายจากกิจงายรูปใจเกเรไปเลย พี่ขอแล้วกันนะกล่องเนี้ยกิจงายใจเกเร กูต้องขอใครวะเนี่ยเรามานับฟันแป้งสามปองกันครับแล้วเราจะเปิดตามฟันแป้งสามปองครับ ผมเห็นอยู่ตรงนี้1ซี่1 2 3ถ้าผมยังไม่ได้อีกก็ไม่ได้ไงกูเปิดมาตั้งนานแล้วกูก็ไม่ได้ไง เชี่ยกูต้องเติมใช่ไหมเนี่ยผมจะนับจากก้อนซิกแพคของกายหงิดแล้วกัน1 2 3 4 5 6ก็ซิกแพคปกติแต่ผมจะไม่สุ่มจากตรงนี้ผมจะสุ่มจากหัวนมกายหงิด2จุดนี้โอเคหัวนมมีทั้งหมด2เม็ดถ้ามี3เม็ดอะแปลกแล้วนะหัวนม
死は全く手がない。
กายหงิ ด เย้ ไอ้เหี้ยกูเหลือ22คูปองแล้วเนี่ยพลังจากต๋องอินเตอร์เหรอนี่กูต้องพึ่งไอ้ต๋องอินเตอร์จริงดิฮะ ต๋อง ถือเทียนทั้งหมด2เล่มนะครับผมจะเอาจากรูปนี้แล้วกันเพราะผมเหลืออยู่22คูปองแล้ว พลังแห่งบุญการไถ่โคกระบือของต๋องอินเตอร์กับคูปอง2อัน เทียน 2 เล่ม
Catch me if you can!
สาธุสาธุสาธุ กูหมดตัว ฟาบเขาให้1,700ใช้นิ้วตีนโอเคผมไม่ใช้นิ้วตีนกดไหนๆก็นิ้วมือมัน
อาจารย์ตัวเอง
ไม่ได้ละผมจะใช้นิ้วตีนในการกด มับ นิ้วตีน เลือกกี่กล่องขอจิ้มกล่องก่อน จิ้มเท่าที่ได้เลยนะ จิ้มไม่ขึ้นไอ้เหี้ยกล่องเดียวก่อนแล้วกัน เฮ้ยนิ้วตีนมึงไม่มีลายนิ้วมือเหรอวะ
ข้าคือภูตแห่งความตาย
นิ้วตีน ไม่ได้หรอก ลำบากกูเปล่าๆหัวร้อน9กล่อง โอ้โหเหี้ย โอ้ย ใช้ลิ้นกด
でもさ、金で買えるようなものなら真の宝とは言えないってことだろ。
เฮียลิ้นไม่ติด ลิ้นไม่ติด
この程度のものなら
เอาลิ้นพ่อมึงดิเมื่อกี้กูเพิ่งใช้ตีนกดไอ้เฮียหลอกให้กูเอาลิ้นไปแตะไอ้สัส
楽天にゲットしてこそプロのハンターんじゃねえの。
ไอ้เฮียที่กดจุดเดียวกันด้วย เมื่อกี้กูเพิ่งใช้นิ้วตีนกดเฮียคนดูแม่งเหลี่ยมเฮียเลียเต็มตีนเลย โอ้โห
愛と平和のために。
กู stream มาตั้งนานกูเพิ่งมาเสียเหลี่ยมคนดูอ่ะเนี่ย เฮียมาก กูเหยียบอะไรมามั่งแล้วเนี่ยวันนี้
私が守ってみせる。
โอ้โห มึงไม่ให้กูก็ไม่ยอมนะ GM กูจะไม่ซื้อด้วยกูจะสุ่มจนกว่ากูจะได้ไอ้แม่งเอาจริงเราไม่ยอมหรอกครับ
Suppress evil demons,
ศักดิ์ศรีการเป็นสตรีมเมอร์ผมมี
uphold tranquility.
Catch me if you can!
ไอ้สัตว์เอ้ย GM หวานเจี๊ยบเลย100 กล่องมันได้อยู่แล้วมันติ่มไป
Suppress evil demons, up.
คือวันนี้กูไม่ต้องเล่นเกมหรอก32 นาทีกูสุ่มกูยังไม่ได้ ไอ้เหี้ย32 นาทีกูสุ่มมากูยังไม่ได้พ่อมึงมีใครสุ่มนานเท่ากูปะเนี่ยกูไม่รู้กูสุ่มไปเท่าไหร่กูสุ่มไป32 นาทีกูยังไม่ได้ เฮ้ยทุกคนรำคาญบอกว่าผมยังรำคาญเลยกูยังรำคาญเลยกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ได้กูยังรำคาญเลยเอาเหี้ย
私には
สุ่มจากวันเกิดผมเกิดวันที่6 กูสุ่มจากอะไรดีเนี่ยสุ่มจากลุงตู่อยู่มา8 ปีพลังแห่งลุงตู่ขอบคุณกอก้าออริโอ35 ดาวน้องอภิชาติด้วยนะครับ
ประยุทธ์จันทร์โอชา
พลังแห่งลุงตู่พลังแห่งลุงตู่ลุงตู่อยู่ต่อลุงตู่อยู่ยาวอยู่ยาวๆไปเลยยาวพ่อมึงดิเหี้ย พลังแห่งลุงตู่คนดี คนไม่เคยโกง ไม่เคยโกงเหี้ยอะไรเลย ไม่เคยทำไม่ทำด้วยลุงตู่ กูหามาตั้งนานไอ้ควายตู่ ไอ้ตู่กูอยากให้เชื่อลุง บารมีลุงตู่ มึงอย่าลืมนะ มึงพูดถึงลุงตู่นะ ไอ้เหี้ยกูถามจริงลุงตู่มาว่ะ ลุงตู่มาว่ะ ลุงตู่มาว่ะบารมีลุงตู่ผมจะต้องเข้าไปบอกรักลุงตู่ในเพจลุงตู่ฮะโอ้ลุงตู่แบบช่วยผมรอดพ้นเมื่อกี้8 ปีครับพลังแห่ง8 ปีของลุงตู่ดูสิครับ ผมอยากจะเม้นเหลือเกินแต่ว่าลุงตู่ไม่เปิดเม้น ลุงตู่ไม่เปิดเม้น ผมจะแชร์ไปแล้วกัน รักลุงจัง นี่เป็นไงผมแบบ เนี่ยแชร์ด้วย รักลุงจัง ลุงช่วยผมเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ เกลือจัดซื้อเอาง่ายกว่า ก็กิจงายอ่ะการตลาดอ่ะกิจงายกด7กล่องกิจงายกูว่ากดหลาย ID หรือเปล่าวะกูแบบกูข้องใจกูโทรถามน้องมันได้ป่ะมึงกดอะไรมึงก็ได้น้อยตลอดทำไมกูกดกูแบบ เฮ้ยผมถ้าใครดูผมมาตลอดนะถ้า skin ขาย500ผมกดเล่นๆอ่ะผมโดน1,000บวก1,500บวกอันเนี้ย699กูโดน 3,000 ไอสัตว์ 3,200 คนดูบอกทำไมกิจงายกดทีไรแม่ง100 200มึงใส่โค้ดอะไรกันไว้หรือเปล่าผมนี่ข้องใจกินงายมานานแล้วนะอย่างนี้ต้องท้า1-1แล้วเอ้ยเกี่ยวที่อะไรวะเนี่ย
Born into this world by celestial design,
นี่ สวยนะ ผมชอบนะ
yet our destiny lies in the hands of our own decisions.
ถ้า 699นี่ถูกเลยแต่พอเป็น 3,200 กูแพงเลยไง <laughs> skin แวนทุกคนชอบ skin ไหน
เตรียมตัวให้พร้อม
อ่ะ ทำไมน้องมันดวงดีตลอดเลยวะทำไมเรามันดวงจู่จังเอาเลยครับเราใส่ rune อะไรมาลืมดูเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตีไว 26นะครับผมมาถึงผมจะอัพ1ก่อนละกัน ผมก็ไม่รู้ว่าเขามาถึงเขาอัพอะไรนะ ครับ
The hearts of divine artifacts
คุณเล่นให้คุ้มหน่อย
eliminate evil and ensure the strong do not bully the weak.
กูว่า warp โอเคนะแต่กูไม่โอ
Enforce laws and regulations so the weak do not fear the strong.
เคกับการ ยิงไงเฮีย มันดูไม่เจ็บอ่ะ มึงกลัวกูไหมเนี่ยกระสุนอสุจิคารุปีอ่ะเรียบร้อยวิแต่แรงแวนก็ยังคงโกงเหมือนเดิมนะครับแม้จะโดน nerf ไปนะครับ คือตอนแรกมันเวอร์เกินไปนะครับอันนี้ก็คือทำให้สมดุลเอาเลยครับอันนี้เป็น ID หลักผมเองนะครับแต่มีจุด3จุดใครเอาชื่อผมไปที่ไม่มีจุดทักแชทเพจมาหน่อยขอซื้อคืนหน่อยครับ ชื่อไม่มีจุดอ่ะใครไอวันนั้นที่มันมา stream กับผมอ่ะ กูขอซื้อชื่อกูคืนหน่อย เฮ้ยขอบคุณน้องเอกสิทธิ์วันนั้นส่งกิฟต์เป็นเฮ้ยเอกสิทธิ์เอกสิทธิ์ flicker กดไม่ติดเอกสิทธิ์1,000 ดาวคุณนะครับ เอาไอ้เฮียนี่ก็แม่นจังเลยวะมันแม่งอะไรเนี่ย
A person of virtue
สวยอยู่นะขอบคุณน้องเอกสิทธิ์1,000
embraces the concept
ดาวครับ
leading to enduring order
วันนั้น gift sub 10 คนด้วย
and everlasting harmony.
สวยครับ
When the gloom is driven away.
ไอ้เฮียนี่ก็แม่นอย่างวะไอ้เหยิน อะเหยินเหยินยังไงเหยินยังไงกูวิ่งดิจังหวะนี้กูวิ่งดิ stun อุ้ยสวยอย่างนี้ โอ้โหเชี่ย โอ้ครูไก่แก้วรีบกลับเกินครูไก่แก้วไม่อยู่เป็นลมโพลมไฟก่อนเลย เอาครูไก่แก้วโอ้ครูไก่แก้วทิ้งอ่ะ ครูไก่แก้วเคลียร์คลิปก่อนเลยมึงอ่ะ ครูไก่แก้วบินหน่อยครูไก่แก้วครูไก่แก้วครูไก่ ครูไก่แก้วต้องบินแล้วจังหวะนี้ สี่แยกรัชดาโอ้โหไม่เอาเลยครูไก่แก้วฟาร์มไปก่อนครับเราฟาร์มได้เลยนะสวยนะผมชอบนะ มันก็สวยดีอ่ะมันแค่ไม่ชินลูกกระสุนมันเล็ก แค่นั้นแหละพอดีว่าลูกกระสุนผมปกติมันใหญ่ไง ไอ้เหี้ยแวนมันก็โกงเหมือนเดิมโอ้ยเหี้ยนี่ก็ปาโดนจังเลยว่ะ ยังไม่4 นาทีตีป้อมได้เหมือนเดิมหรือเปล่า เหมือนเดิมไอ้เหี้ย เหี้ยเหมือนเดิมไปดีกว่า
Laws and regulations,
กลับไปเติมมานา ก่อน
so the weak do not fear the strong.
เฮ้ยมึงหนีไปเข้าจังหวะกูเลยไอ้กบ เชี่ยหอกลัดนกหอกเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมมันดวงดีจังวะ ครูไก่แก้วช่วยด้วยข้างล่างโดนบุกแล้วครูไก่แก้ว โอ้โห
A person of virtue embraces the concept
หอกลาดนกคมคม
governing the edict of judgment.
กูไม่ไหวเลยเหยิน flicker เป็นเหี้ยอะไรกดไม่ค่อยติดวะวันเนี้ย เหยินนี่แม่งกวนตีนจัดเลยว่ะพาเดินหน่อยกบพาเดินหน่อยมึงเอาตัวมันไป พาเดินดิ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเขาออก Broken Spear แรกหรือว่า Talon วะ โคตรแรงอะแวน ก็แรงเหมือนเดิมอะ nerf ยังไงวะ เอาจริงโกงอยู่ดีอะก็น่าแบนอยู่ดีอะถ้าเจอต้นเกมเล่นตัวต้นเกมก็ไม่ต้องสู้เลยอะ แบบว่าเล่นตัวต้นเกมกับแวนเงี้ยไม่ต้องเดินอะ โอเคเราสลับกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวผมขึ้นไปช่วยนะเพนตายแล้วโอเคเจอหมีตัวเดียวหมียังไม่รู้ตัว
Eliminate evil and ensure the strong do not. I order
โอ้ ยเชียเฮ้ย
goodness and wickedness made evident.
เฮ้ ย
ยังไม่พร้อม
สวยดีนะชอบเลยอ่ะไม่คิดว่าจะต้องมา เสียเงินกับ skin แวนเลยเอาจริง ผมโดนไป 3,000 คูปองนะครับทุกคน อูแรงมากอ่ะโอ้โอ้โอ้ไม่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 
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
แรงจริงแรงเหี้ยๆเลย ไอ้นาคตนาคต
Being in a glorious
ขอ buff ฟ้าทีนึงให้ได้ป่ะ
Do not forget.
ให้ได้แหละไม่ต้องใช้หรอกนาคตไม่จำเป็นหรอกเออดีมาก
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
กลัว buff ฟ้านาคอสแล้วล่าสุดโอเคครับขอบคุณมากครับเนี่ยลูกเพจผมน่ารักอย่างเงี้ยแหละครับดีมากเดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวให้เล่นอีก
Stands above all.
อีแม่งเลเตอร์น่ารำคาญว่ะไอ้ฟาดมันเป็นไงวะ ไอเหยินมึงยังไงเหยินมึงยังไงแล้วไม่ตายเพราะกูจังวะ กูยิงใครก็ไม่ตายแรงนะแต่ไม่ตาย
The hearts of
แรงครับแต่ไม่ตายเฉยเลยคนดู โอเคครับเราไปต่อที่ เยียวหง่าละกัน nerf stun ulti วิ่งเร็วใช่ครับ damage ยังเหมือนเดิม
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ช่วงนี้ผมติดเอลสูมากติดที่เฮี้ยแบบ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โคตรบ้าเอลสูอะ ขอสักตัวสิ ลบ
โจมตี
Golden เติมเกม ร้านเติมเกมสุดคุ้ม เพียงใช้แค่ Open ID เติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพียงแค่ add ไลน์ @Golden เติมเกม เติมไลน์ก็ได้ เติมเว็บก็ไว อย่าลืมติดตามหน้าเพจเพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ เติมได้เติมดี เติมที่ Golden เติมเกม เฮ้โคตรเอา โคตรเอาไอเหยินยังไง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 โคตรคิวตึงๆโคตรใครล้านกูวะโอ้ครูไก่แก้วล้านทำไมอ่ะ โอ้ โอ้กูโคตรคิวครูไก่แก้วใช่ไหมใครล้านหรือกบวะ ก็โหดเหมือนเดิมอ่ะก็หน้าแบนเหมือนเดิมอ่ะ เอาจริงๆมันเวอร์อยู่ดีอ่ะ มึงกลับไปเป็นแวนเอนจอยเหมือนเดิมเถอะเฮียกังๆเหมือนเดิมอ่ะ ไอ้บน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 
ช่วยดู
นี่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  นี่ของผมใจเย็น เอา dark กันเนี่ยไหนลอง solo dark ดิแม่งโหดปะ
ยังไม่พร้อม
วิธีการเล่นก็แค่ ulti ก่อน fight เลยนะครับก็ stack เต็มมันก็ยิง passive เรื่อยๆผมก็นึกว่ามันเล่นยากกว่านี้นะผมไม่เล่นอยู่ประมาณเดือนหนึ่งอะตอนมันรีมาใหม่ๆอะเล่นไม่เป็นเลย เพราะเราถนัดแต่ enjoy ไงซิปอมอะไรอย่างเงี้ย โอ้รำคาญตัวเฮี้ยนี่ว่ะ ไม่เล่นไม่เล่นออกมากัน
Eliminate evil and ensure the
เหี้ยแล้ว ยืนหลบเพนนะครับ เฮ้ยทำไมเหลือกูคนเดียวอะไอ้โป้ไอ้โป้มาดิไอ้เหี้ย ข้างหลังมันมีจัดเลยโป้อย่าไปกลัวโดนล็อกไปดิมึงยังไงโป้งงยืนงงในดงตีนยังไงโป้ไอ้โป้ นาคอสมึงไม่ต้องใช้บัฟฟ้าแล้วมั้งไอ้เหี้ย
Cause and effect. Judge right from wrong.
โอ้ย เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วจังหวะเนี้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเอาดิเอาดิเออ กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บแป๊บนึง มันจับแล้วมันจับแล้วเออโป้เออจบ ตามทางไปก่อนเพื่อนกำลังมันกูขอดับแดงก่อนนี้ ขอดับแดงก่อนมันจะแรงแค่ไหน เอาบักคานี่แม่ โอ้โดดมาไม่เกรงใจพวกกู5 คนเลย ผมขอออกดาบแดงก่อนอย่าเพิ่งจบขอดาบแดงก่อนว่ามันจะแรงแบบมากๆปะ
I order goodness and wickedness.
อีเหี้ย ทำไมเลือดเต็มเลยไอ้เคียเนี่ยทำไมเลือดเต็มเลย นาคอสอย่าเพิ่งนาคอสกูยังไม่สนุกเลยโถทำเอ็กไงไปดันเฉยโถเฮ้ยกูนึกว่าหายไปไหนจริงๆเราจบแล้วนะครับแต่เราขอแบบดับแดงไว้นึง โชว์ศักยภาพ โชว์ศักยภาพแวนนั่น
Recording 100 volumes of wrongful cases,
โอเคสวยเลยนะเขาทำดีเดี๋ยวไปเอา dark กันเดี๋ยวไปเอา dark กัน
upholding the principles of justice.
ใครอยากเล่นเข้าเกมให้ เรียบร้อยเลยนะครับ แอดโชว์หน่อยก็มึงอย่ายุ่งดิไอ้ครูไก่แก้วแม่งเล่นตึงเกินเนี่ย8-2แล้วเนี่ย
Eliminate evil and ensure the
เอายังไง เอาดิเอาดิหายตัวดิ
For truth stands above all.
ไปไหนจ้าไปไหนจ้าไปไหนจ้าโอ้จึ๊ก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 กูก็โกงเหมือนเดิมไอ้เหี้ยโคตรโกงไอ้สัตว์ โคตรโกงโคตรไอ้กูขออย่ากูขอ เฮ้ย มุสกลาปเจ้า โดโรสบอลโดเรมง กูโคตรโกง โคตรโกง โคตรโกงไอ้เหี้ยจบเพอะ แก
Probe their words. Behold their
อ่ะผมจะ1-1เอาชื่อผมคืนครับ เดี๋ยวผมให้เลขเขาก่อน1-1เอาชื่อผมคืน เย็ดเฮ้ย mega kill อ่ะ อยาก1-1แป๊บหนึ่งผม1-1กับคนที่เอาชื่อผมไปอ่ะ Chicken V ตอนนี้ชื่อผมกลายเป็น Chicken V มี3จุดไอสัตว์จุดเดียวยังใช้ไม่ได้
Born into
เค แวน skin ใหม่โคตรตึง mega kill ด้วย นี่เซต item นะครับ Rune Awake Spirit Dragon Claw นะครับ